สบายดีท่านผู้ชม สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งดอกไม้เนาะ ดอกดาวเรืองเนาะ ชนิดนี้เนาะ มาปลูกเอาแนวเนาะ ตอนนี้ก็ได้แล้ว มันแก่แล้วเนาะ อัปเดตให้เบิ่ง ตอนนี้ใหญ่แล้ว ดอกต้นเป็นดอกละ ปลูกเอาแนวพันธุ์เนาะ ปลูกบ่หลาย ปลูกเอาแนวพันธุ์ไว้ ถ้าปลูกหลายๆ เฮาก็จะสามารถขายได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ปลูกเอาแนวพันธุ์ตัวนี้ นี่ดอกแบบนี้เนาะที่เฮาจะเอา นี่ แบบนี้ แต่ว่าตัวนี้นี่เฮาต้องได้ลกถิ่ม นี่ดอกแบบนี้นี่บ่ได้ ตัวนี้บ่เอา อัปเดตให้เบิ่งเนาะ ดอกไม้ ตอนนั้นเนาะ ใหญ่ละ เติบโตละ สวนครัวน้อยๆ อันนี้เฮาเก็บเอาดอกแก่มันเนาะ เอามาตากแดดไว้ เพื่อจะเอาไปเฮ็ดแนวพันธุ์ขยายปลูกต่อไปเนาะ ตัวใดแก่ก็เก็บมาไว้ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้แหละเนาะ พามาเบิ่งดอกไม้ ดอกดาวเรือง อยู่สวนของบ้านสาวลาวเองเนาะ ขอบใจทุกท่านเด้อที่แวะมาเบิ่งมาชมเด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อ